นะครับก็อยากจะให้ดูบางสิ่งบางอย่างก็มันอาจจะนะครับก็ ครับเดี๋ยวปากกาก่อนแป๊บเดียวนะจ๊ะ คือโอเคนะ16ตัวเราโอเคแล้วล่ะแต่ว่าเราอยากรู้ว่า อะไรที่มันใกล้เคียงที่สุดก็ ไล่ไปดูเนาะดู
ขยับเข้ามาอีก
เห็นนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับคือ7ตัวนี้คือเป็นออก6 7ตัวนี้ หลักหน่วยตัวนี้ของแสนหลัก8คือตัวนี้จะออก51ใช่หรือเปล่าใช่เนาะ
51
มาตัวนี้ออก91นะครับ มาตัวนี้ออก95เลยเห็นไหม อันนี้คือหลักหน่วยขึ้นไปนะสไตล์ นี่มันจะขึ้นตรงมันต้องบิดแล้วล่ะมันต้องบิดเข้า9สมมติ9มาหลักหน่วยก็ถือว่าเข้าเป้า ทีนี้เรามาดูทางของหลัก10เขามา ตัวนี้จะออก67ตัวนี้จะออก91ตัวนี้ออก51เห็นไหม51 051ตรงๆเลย งวดต่อมาก็ออก95แต่เป็น395นะครับแถวนี้ไม่เห็นโชว์3ตัว นี้6 9 5 9ตามผมมองอ่ะ ถ้าจะมา1อีกรอบได้ไหม191ก็ได้อีก เฉพาะจุดนี้19ได้ ถ้าดูทางเดินปัจจุบันเห็นไหม900ครับ900 02งวด03เสร็จมาต่อออก มาออก38เห็นไหมนี่38ต่อเลย ความเป็นไปได้นี่38ทะแยงก็69นี่เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกัน69นี่ นะครับในจุดนี้นะจุด69คือเลขใน16อรหันต์นี่ ถือว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะถือว่าใครพลาดโอกาสช็อตนี้ละอีกนานบอกให้อีกนาน ก็อยากแนะนำให้ดูที่นี่เรามาดู ทางเดินง่ายๆดูสังเกตนี่ผมให้สังเกตดูง่ายๆนะ จาก6ไม่โชว์เท่าไหร่แต่พอ93 91 051 395นี่มาสังเกตดูนะ มันจะมีช็อตใกล้ๆกันนี่ละ เนี่ยผมก็ดูตรงนี้ประจำอยู่ เห็นไหม391คือออกเต็มๆงวดต่อมาก็051เห็นไหมนี่051งวดต่อมานี่ก็นี่ฮะ95คือ395ถ้าหวยมาเข้า6อ่ะ
อืม
เผลอๆอาจจะ496เลขอยู่ในกรอบหรือเปล่า496คือเลขอยู่ในกรอบเลยนะ3 ตัวเลยนะ
ใช่ ก็อยู่
นี่สังเกตดูดีนะ
ในอาจารย์แม่
นี่นะครับนี่สเต็ปของ8หลักแสนนะ391 051 395นะครับนี่ชัดๆนะครับให้ดูอีกรอบ391ครั้งนั้นเราหาก็โอเค91เราเข้า
ใช่
แล้วพอมา051ก็เข้า2ตัว
มาอีก
นี่ก็มาเข้า95อีก
ใช่
แล้วแถมบนแถมล่างนี่เรามาดูสเต็ปตัวนี้ ให้ FC ไปศึกษาเอาเอง 4นี้ไม่โชว์นะครับ4นี้เป็น4 6ก็โชว์อยู่ พอ6 6 7ไม่โชว์ พอมาเข้า9 1อ่ะเข้าเลข9นี่คือ391เลย ทีนี้391เสร็จพอนี่พอมาเข้า5หลัก10ปั๊บเป็น051ก็โชว์อยู่เหมือนเดิมอ่ะเห็นไหม ทีนี้3พอมาเข้า9หลัก10มันออก2ทางอ่ะไม่ว่าจะตำแหน่งไหนคือ395มา3ตัว
ครับ
เห็นไหม395มา3ตัว ทีนี้เราเดาว่าไป6ไป6อยู่มุมนี้ ครับในนอกปากกาเนาะมันงงแล้วเห็นไหม395ถ้าหลัก10ไปย้อนไปที่6เหมือนเดิมถ้า มาออก46คงจะยากถ้าถามว่า64%ได้ไม่ได้964จะสวยกว่า แต่ทีนี้ถามว่า469สวยไม่สวย พอเราดูทางหลักหน่วย115มาแล้วถ้ามาตบเข้าที่9ปั๊บ9หลักหน่วยปั๊บความเป็นไปได้69นี่469เลย
มันก็จะเหมือนนั่นไงก็จะปีใหม่ไทยด้วยนะสงกรานต์นะ
ทีนี้เรามาดูทางกลับถ้ามาดู395ฐานตัวนี้มันคือที่เดียวกันนะแต่ว่ามันโยกไปคนละทางคือ9มันแยกออก2ทางมาทีนี้ก็395ถามว่าหลุดไป6ก็นี่469ก็อยู่มุมนี้ก็มีเห็นไหม
946
946แต่ตามหลักมันจะต้องเป็น469หรือ969 169ได้
ใช่
เพราะว่าดูหลักร้อยก่อนทีนี้มาดูหลักร้อยนี่395นี่ถ้าเกิดถ้าออกเป็น ย้อนมาเป็น7หลัก10 79ก็ได้เห็นไหม มันมีหมดตำแหน่งนี้คือสำคัญให้ไปดูเองก่อนนะ
ผมกลัวเพราะว่าสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยนะ
แต่ไม่
<laughs>
คิดว่า ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับคือชุดนี้นะชุดนี้รู้สึกว่าจะแน่นอยู่นะ ใครพลาดงวดนี้เราไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ไม่มีตัวแดง
ยังเดี๋ยวจะแดงอยู่
เดี๋ยวจะแดงอยู่
ขอเวลาสักวันสองวันก่อนอาจจะแดงท้ายๆหน่อย
เนี่ยวันนี้มีบันไดมาให้ศึกษาอีกแล้ว
ถือว่าตัวมันเข้มแล้วนะเข้มกว่าเก่านะตัวเลขอะ
ตัวมันทึบ
รู้สึกว่าจะเข้มมานิดแล้วนะตัวหนังสือนะรู้สึกจะเข้ม
ข้นข้นขึ้นนะ
รู้จะเข้มขึ้นเดี๋ยวอาจจะมีแดงอีกเดี๋ยวรอดูอีกคอมเมนต์หนึ่งก่อน ว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดู นี่คืออย่าทิ้งนะครับห้ามทิ้งเป็นอันขาดนะครับ16อรหันต์นี่ห้ามทิ้งนะงวดนานๆนะมาครั้ง
ปกติ13
13อันนี้คือตัวกันอะไรที่เป็นตัวกันเราก็จะไม่เน้น
มันจะมี ไล่ฟังนะมี9มี16เอ๊ะ มี9มี13มี16งวดนี้ จำได้นะ
นะครับก็ถือว่ามันง่ายแล้วล่ะถ้าใครพลาดงวดนี้ก็ถือว่าอีกนานนะ อีกนานเลยเพราะว่า
ก็ต้องรอคอย
อยากเสนอให้ฟังว่าจุดนี้ห้ามทิ้งนะครับห้ามทิ้ง
วันนี้คีโมมีสาระหน่อยนะครับ
นะครับก็อะไรรายละเอียดอีกรอบเนาะ ก็ไปดูเอาง่ายๆนี่ตรงนี้ให้โชว์อีกรอบหนึ่ง ก็ดูสังเกตนะ หลักหน่วยเขาจะมา711แล้วมาตบ5 711ตบ5ครั้งสุดท้ายอ่ะ หมายความว่าตัวนี้ออก67ตัวนี้ออก91ตัวนี้ออก51แล้วงวดที่แล้วมาออก 95หลักหน่วยก็จะมาตรงนี้1กับ9กับ5คือไม่พลาดหรอกยังไงไม่พลาดหรอก1กับ9กับ5เป็นหลักหน่วย
ครับ งามแท้
ทีนี้เราจับว่า ออกจาก9นี่เป็นหลัก10จะเป็นตัวไหนก็อยู่ในกรอบ
ก็ดูเอา
งวดนี้ในกรอบคืออาจจะมี3ตัวเต็มเลยครับเต็งๆเลยนะครับบอกให้ พอเว้นมา3งวดแล้วงวดนี้เต็มนะเต็ม
<laughs>
3ตัวนะจะบอกให้อาจจะเป็น4มาหลักร้อยก็ได้479หรือ491หรือเปล่าได้691ก็ได้เห็นไหม ความเป็นไปได้จริงๆมันน่ามาจากข้างบนนะ
หรือจะมาตรงๆแบบชอบเลยคือ951
951
195จะมาย้อนหรือเปล่า
จะออกแล้ว ไม่รู้จุดนี้เพราะว่ามัน1เนี่ยมาหลักหน่วยได้ถ้าดูดีๆนะครับ1มาหลักหน่วยได้นะ9มาหลักหน่วยได้แล้วจับเมน3ตัวนี้เป็นหลักหน่วยอะ1กับ9กับ
เออ
นี่หลัก10แล้วก็มาดูจาก9เราจะหลุดไปไหนถ้าหลุดมา5เป็น51ได้ไม่ได้เป็น61ได้ไม่ได้ เป็น1หมดแล้วถ้าเป็น7นี่เป็นได้แค่79กับ76แค่2ตัวเอง นอกนั้นเป็นตัวกัน
อืม
น่าจะชัดนะครับชัดมากวันนี้ห้ามพลาดนะครับ16อรหันต์นะ ไม่เชื่อก็10กีบลองดูจ้ะง่ายๆ
สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ
นะพยายามดูฉลากเพราะว่าถ้าดูฉลากเราจะได้พ่วงหมุน2ครั้งได้อีก
ใช่ครับ
หมุน2ครั้งได้อีกข้างล่างข้างนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว
ครับ
ถ้ามีข้อมูลดีๆเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกอะ
อีก
มีอีกหลายคัดอยู่เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ โอเคเนาะทิ้งท้ายประมาณนี้ นะครับ โอเคจ้า นะครับก็ มาดูอธิบายก่อนเนาะ คือปกติในวันนี้น่าจะพูดได้แล้วมั้ง8หลักแสนนะ มันเด่นชัดนะครับก็ ไล่ไป8หลักแสนก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่า เดี๋ยวนะปากกาก่อน นะครับก็8หลักแสนก็หลักการง่ายๆคือ คงจะอยู่ในนี้นะ คงจะอยู่ในนี้แล้วล่ะ เพราะก่อนนั้นเรามันออก967 446 967 391 051แล้วมา395หวยก็คงไม่พ้นในกรอบนี้ที่ถ้าจะบอก ลักษณะไหนนะครับว่า คือ น่าจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใครซื้อหลุดจากกรอบนี้ผมว่าไม่เข้าอ่ะ แต่ก็ไม่แน่นะแต่ว่าตามมุมมองผมเนาะ ตามที่เราเจอมาเนี่ยคงไม่หลุดกรอบอ่ะ ตอนนี้ อธิบายนะครับของตัวเก่าของ8หลักแสนครับ เอาเข้าๆว่าเอาจากไหนดีเนาะเดี๋ยว เอาแบบนี้ตัวนี้94 94แล้วก็มา75นะครับแต่ไม่โชว์นะ75เพราะมันเป็นงวดใกล้ๆ แล้วมา4 4 4 6คือโชว์เลย4 4 6ของปีที่แล้วด้วย พอ4 4 6เสร็จก็มา6 7 9 6 7คือโชว์3ตัวเลย วันนี้กรอบอาจจะมี3ตัวนะเป็นไปได้เพราะว่ามันเว้นมา3งวดแล้วกรอบอ่ะคือไม่เข้า3ตัวนะ วันนี้มีลุ้น3ตัวอยู่ในกรอบแล้วก็
อืม
015นี่3ตัวไม่มีแต่ว่า395อยู่ข้างกรอบ วันนี้ผมว่า3ตัวไม่ไปไหนเลยอยู่ในกรอบแน่นอนคิดว่าประมาณนี้นะ ไม่น่าพลาดนะครับ3ตัวนะครับ งวดนี้ แต่เบื้องต้นที่ ตามหวยวิ่งมาส่วนมากมันจะไป7ก่อนเป็นหลัก10 7ก็มีไม่กี่ตัวนะครับมี79 76ตัวเด่นเลย79 76และ74เป็นตัวรอง
737
ซึ่งห่างสมมติ76กับ79มันจะชัด แต่สมมติว่าถ้ามาเข้า6 6คือมันออกไปแล้ว69ความเป็นไปได้ย้อน61ได้ไหมได้แล้วก็67ได้ไหม67ก็ออกไปแล้ว
อืม
มันต้องขอเวลาสักหน่อยเพราะว่า แค่มันเป็นหวยที่ มันมาถึงรอบนี้ถ้าใครพลาดโอกาสรอบนี้จะยากเหมือนกัน
<laughs>
นะครับนี่คือกรอบนี้คือเป็นกรอบหลักเลยล่ะ ใครจะไปถอดก็ได้แต่ผมให้แนวทางอยู่ว่าประมาณสัก นี่ครับสังเกตดูนะครับ
ชี้โพงให้
ชี้พงให้กระลอกเลยเพราะว่า ตัวเลขที่มันเด่นๆก็อยู่ประมาณที่ผมชอบคือ76กับ79นะครับ76กับ79 76กับ79นี่ตัวเป้าเลย คือตำแหน่งได้มากที่สุดแต่ทีนี้ถามว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดสำหรับ16อรหันต์นี่คือชัวร์แล้วล่ะชัวร์แล้วล่ะ น่าจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ใครไม่ตามชุดนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วโอกาสไม่ใช่มันจะมาครั้ง มาบ่อยนะครับนานๆมาครั้งนึงครับประมาณสัก5 งวดแล้วมั้งนี่ 4-5 งวดถือว่ามาอีก
แล้วก็เห็นบอกว่าใครฝันเกี่ยวกับลุงด้วยนะ ของฝันบอก
ก็มีคนฝัน ก็ฝันว่า ผมตาย
อืม
ทีนี้ถ้าจะไล่ทีละอย่างถ้าว่าฝันผมตายเนาะ ถ้าเบื้องต้นความเป็นไปได้ถ้าฝันว่าผมตายนะอีกในหนึ่งว่าหวยผมถูก
ถูก
นะครับอีกในหนึ่ง ว่าหวยผมถูกถ้ามาไล่อายุ ผมน่าว่าน่าจะเป็นเลขล่างเพราะว่าดู นะครับดูการเดินมาก่อนครับ ออก15เสร็จมาออก97แล้วมาออก39แล้วมาออก73ถ้าจะเป็นฝันว่าผมตายก็จะมี5 58 59นะครับเป็นไปได้นะจุดนี้นะครับ58 59 57 57 58 59เป็นไปได้แล้วเลขตัวนี้ก็ถือว่า หมดแล้วคิดว่าหายากแล้วล่ะ ถ้าเบื้องตายเบื้องต้นที่ว่าฝันว่าผมตายนะครับแต่ทีนี้ถ้ากรณีถ้าว่า เลขผมถูกก็มีแต่16อรหันต์คือน่าจะชัดเลยจ้ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วก็แต่ว่าเขาจะฝันบอกว่า ถ้าฝันว่าลุงป๋อง ผู้หญิงจะมีคน ยืนอยู่ข้างศพกับผู้หญิงก็บอกว่าเขาบอกว่าให้ซื้อ967
น่าจะหมดแล้วครับ
967นะครับ967นะครับอยู่ตรงไหน67นี่คือ67แต่ว่าเขาบอกว่าให้ซื้อตามอายุผมด้วยก็58 59แล้ววันเกิดวันที่24 24หมายถึงว่าความเป็นไปได้คือ4 2ตัวนี่ครับคือ24 ก็ได้
เป็นใบเดี่ยวนะครับไม่ได้เรียงเป็นชุด
24หรือ44ก็ได้นะครับนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ค
แล้วนี่
ือไม่อยากให้พลาดจุดกรอบนี้นะครับกับเลขตัวนี้เพราะว่าหนึ่ง นานๆจะมาครั้งนะครับถ้าพลาดแล้วก็จะเสียโอกาสเลยจ้ะ ให้ดูดีๆนะครับกรอบนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับ แล้วผมแจงให้เลขแล้ว16ตัว3เซต สังเกตดูนะจ๊ะนี่คือเซตชุด
ใบละ90 บาทครับ
ตัวไหนหนาๆก็มีความสำคัญหน่อย ในชุดเซตนี้นะครับอีก นะครับนี่นะครับก็จะชี้นำอยู่
ห้า
นี่ตัวนี้น่าเล่นอยู่ ชุดบน 2-3 ตัวบนนี่คือน่าเล่นหมดเลยจ้ะ คือผมวางตำแหน่งไว้แล้วตัวนั้นก็ตัวรองแต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นมันความเป็นไปได้มันก็สูงทุกตัวจ้ะ
คนชอบนะ
แต่อย่าให้ลืมกรอบนะครับยังต้องอยู่ในกรอบแน่นอนหวยอ่ะ
พอไหมประมาณนั้น
อยู่ในกรอบแน่นอนครับ ไม่พลาดหรอกแต่งวดนี้ไม่แน่3ตัวจะอยู่ในกรอบอ่ะ ดูดีๆ3ตัวอยู่ในกรอบนะจ้ะงวดนี้นะ จะบอกให้นะครับลองดูจ้ะอย่าทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วพลาดโอกาส ทิ้งจะพลาดโอกาสงามๆเลยนะครับนี่เลขมีไม่กี่ตัวนะครับ แค่16ตัว
92 18
โอเคนะครับโอเคจ้ะ
1,080 บาท